เด่นบน 12 งวดรวดครับผมครับ เด่นบนสูตรนี้ผมชอบมากเลยครับผมครับ3ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออก 757 นะครับ ก็ เข้าที่เลข 7 นะครับผม สูตร ก็ง่ายๆนะครับ ใช้ หลักร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ ก็ต้องขอกราบเรียนพี่น้องให้ทราบนะครับผม นี่เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ สูตร เท่านั้นนะครับ ไม่การันตีได้ว่าจะมาหรือไม่มานะครับ ไม่มีใครสามารถทราบได้นะครับ สูตรจะเดินต่อไหมอันนี้ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับ หลักร้อยคือเลข 7 หลักหน่วยบนก็คือเลข 7 นะครับ สูตรเราใช้ หลักร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ ได้เท่าไหร่ลด 1 เพิ่ม 1 นะครับ7บวก7ได้14นะฮะ4ลด1ก็คือ3 4เพิ่มเป็น1ก็คือ5นะครับ งวดนี้คำนวณได้3 4 5นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม งวดนี้คำนวณได้3 4 5นะครับ